ที่นี่สถานีพิจิตรที่นี่สถานีพิจิตรผู้โดยสารประสงค์จะลงสถานีพิจิตรโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงครบถ้วนและถูกต้องค่ะรถจอดเทียบชานชาลาที่1รถด่วนพิเศษประกาศเที่ยวขบวน3รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพสวรรคโลกไปทางสถานีศิลาอาสน์ผู้โดยสารมีตั๋วโดยสารในเที่ยวนี้โปรดนำสิ่งของสัมภาระขึ้นจัดหาที่นั่งภายในรถให้เรียบร้อยค่ะ และอีกสักครู่รถสินค้าจอดเทียบชานชาลาที่2จะออกจากสถานีพิจิตรอย่าเพิ่งข้ามรางที่2ค่ะ ขณะนี้ได้กำหนดเวลารถด่วนพิเศษประกาศเที่ยวขบวน3ออกสถานีพิจิตรเมื่อออกสถานีพิจิตรแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานี พิษณุโลกหนองตมพิชัยสถานีต่อไปค่ะ